สวัสดีครับ แฟนๆ Channel ข่าไก่กับไพ่วิเศษผมหมอปันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพยากรณ์ประจำปี สองพันหกสิบสี่ ซึ่งจะพยากรณ์เป็นในภาพรวมโดยภาพกว้างนะครับ ไม่ว่าคำทำนายจะออกมาได้ด้านดีนะครับ ขอให้คุณมีสติอย่าหลงระเริงกับมันนะครับ สิ่งใดที่อาจจะออกมาทำให้คุณสูญเสียกำลังใจ อย่าท้อครับ อย่ารู้สึกว่าไม่ไม่อยากเดินต่อแล้วนะครับ แต่ขอให้คุณมีสตินะครับ อย่าไปท้อกับมัน มีสติแล้วก็หาวิธีการรับมือการแก้ไขกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ นักพยากรณ์นะครับ หรือจะหมอดูหรือจะอาจารย์หรืออะไรก็ตามแต่แล้วแต่ที่ท่านจะเรียกนะครับ ในหลายๆคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าหน้าที่ของเรามันก็เป็นหน้าที่ในการที่บอกว่า จากการเดินของคุณณปัจจุบันจากการกระทำของณปัจจุบันนะครับ มันจะนำไปสู่เป้าหมายอย่างไร นะครับ อาจจะเจออุปสรรคอะไรอย่างไรบ้างนะครับ นั่นคือหน้าที่ในการบอกทาง แต่ สิ่งที่ คนหลายคนมักจะทำคือการหยุดเดินนะครับ หยุดการกระทำสิ่งนั้นแล้วเดินถอยหลัง นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ครับ จุดประสงค์คือเราอ่ะอยากผลักดันให้คุณเดินไปข้างหน้านะ แต่การเดินไปข้างหน้าคุณ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณจะต้องเจอลักษณะอุปสรรคหรือเส้นทางแบบไหนอย่างไรบ้าง บางคนกำลังใจอาจจะยังไม่พร้อม เดินต่อจริงแต่อาจจะเลี่ยงทางเดินอ้อมหน่อยนะครับ แล้วก็ไปข้ามอุปอ้อมอุปสรรค แล้วก็ไปสู่จุดหมายแต่ถ้าบางท่านมีกำลังใจกำลังกายที่พร้อม สัพพะกำลังพร้อม พร้อมที่จะก้าวข้าม พร้อมที่เข้าต่อสู้นะครับ โจมตีต่อสู้กับปัญหา ก็มีเหมือนกัน นักพยากรณ์ก็จะบอกอีกแล้วว่า คุณจะต้องมีสัพพะกำลังทุกสิ่งทุกอย่างเท่าไหร่ ถึงจะเอาชนะนะครับ ได้เปรียบกำชัยชนะนั้นมาในมือ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ในการที่ผมเองทำ channel ในทุกๆเดือนนะครับ คลิปพยากรณ์ประจำเดือน แล้วก็มีคลิปพิเศษบ้างในบางครั้ง สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่นัก หลายผู้ผู้ฟังหลายคนจะเข้ามาฟังแล้วจะเจอความแปลกๆอย่างหนึ่งใน channel ผมคือผมมักจะเชียร์ให้ไปฟัง channel อื่นด้วย ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ไม่ได้ไม่ใช่หนึ่งคือต้องบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่มั่นใจกับในหลักวิชาหรือสิ่งที่ผมทำนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงสิ่งนะครับ แต่จุดประเด็นของผมก็คือว่าผมเชื่อว่ามนุษย์เราอะเวลาที่ได้ฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่งจากแหล่งแหล่งเดียวศึกษาจากแหล่งแหล่งเดียวเนี่ยครับ มันจะเกิดความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็จะเชื่อว่า เอ้ยของฉันเก่งของฉันเจ๋งของฉันแน่ ฉันไม่ฟังของใคร ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะให้คุณฟังจากหลายๆที่นะครับ จะได้เกิด การเปรียบเทียบการพิจารณานั่นแหละมันคือการนำมาซึ่งสติ สิ่งใดก็ตามแต่ที่ทาง channel ผมนะครับได้บอกกล่าวพยากรณ์ไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ฟังเถอะถือว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ คุณเดินทางคุณเดินมาถึงเสร็จปุ๊บอาจจะหลงทางบ้างเล็กน้อยผมอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทางหนึ่งคนที่พอจะแนะนำได้ว่าคุณควรจะเดินไปอย่างไรถ้าคุณเดินไปทางนี้จะเจอแบบไหนอย่างไรบ้างคุณพร้อมหรือยังเสบียงคุณพร้อมไหมกำลังใจคุณพร้อมหรือเปล่าขอให้มองผมเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเชื่อหรืออะไรก็ตามแต่เป็นวิจารณญาณส่วนตัวของผู้ฟังทุกท่าน นะฮะอ่ะอันนี้ก็เนาะเป็นคลิปปีใหม่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์กันนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตในการอวยพรทุกท่านที่เปิดเข้ามาฟังไม่ว่าจะ ตั้งใจก็ดีหลงเข้ามาก็ดีนะฮะผมถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันระดับหนึ่งในการที่คนหนึ่งคนนะครับจากทั้งหมด เจ็ด แปดพันล้านคนเนี่ยมันโคจรมาเจอกันเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายคลึงกันด้วยสัญชาติด้วยชั้นด้วยเชื้อชาติหรือสิ่งใดก็ตามแต่ความเชื่อนะครับแต่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันดึงให้คุณกับผมได้มาเจอได้มาฟังกันได้รู้จักกันในส่วนหนึ่ง ผมเองเชื่อว่ามันคือเรื่องของบุญและกรรมครับ บุคคลเหล่านี้นะครับผมก็ขออนุญาตในการอวยพรให้นะครับสิ่งใดก็ตามแต่ที่คุณคิด คุณหวังคุณกระทำคุณมีความตั้งใจ คุณมีความเชื่อว่ามันสามารถเป็นไปได้และสิ่งสิ่งนั้นครับประกอบด้วยธรรมไม่นำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นไม่เบียดเบียนผู้ใดนะครับขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ โดยพลันนะครับด้วยความวิริยะอุตสาหะในตัวคุณและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวผมเองนับถือและคุณคุณทุกท่านนับถือเชื่อเคารพเป็นแรงผลักดันอย่างดียิ่งนะครับให้สิ่งนั้นยิ่งประสิทธิผล และง่ายดายมากยิ่งขึ้น นะครับในปีสองห้าหกสี่นี้ ก็ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับจากที่ผมฟังจากทางอาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์หลายๆท่านก็จะบอกว่าปีสองห้าหกสามอ่ะมันไม่ได้ อ่ามันเป็นอย่างที่เรารู้จักเนาะ ส่วนปีสองห้าหกสี่อ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือมันไม่ใช่บอกว่าทุกอย่างหายฟ้าหลังฝนไม่ใช่ เราอาจจะต้องเจอสิ่งที่ เหมือนเดิมหรือในบางเรื่องอาจจะทรุดหนักไปมากกว่าเดิมอีก สิ่งสิ่งนี้ที่ผมบอกไม่ได้อยากให้คุณเสียกำลังใจนะครับ แต่อยากจะบอกให้รู้ว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เราพลาดพลั้งเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ เราเมินเฉยเราคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับคิดว่านั่นนู่นนี่แต่ ปีนี้สองห้าหกสี่เรามีภูมิต้านทานจากปีที่แล้วแล้ว เพราะฉะนั้นในปีนี้สองห้าหกสี่อยากให้ทุกคนมีสติมากยิ่งขึ้น นะครับทุกๆสิ่งที่เราทำทุกๆสิ่งที่เราพูดทุกๆสิ่งที่เราคิดนะครับมันนำมาซึ่งการกระทำบางอย่างและการกระทำสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะ ส่งผล ไม่แค่ตัวคุณอาจจะเป็นคนรอบข้างคุณก็ได้เพราะฉะนั้นมีสตินะครับรักษาศีลห้าให้ดีถ้าใครที่สามารถถือศีลแปดได้อย่างบริสุทธิ์ผม เอ่อขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับแต่ขอให้ทุกท่านที่ฟังในในคลิปนี้ channel ผมนะครับ ท่านนับถือพุทธนะครับถ้าท่านนับถือพุทธก็ ศีลห้านะครับให้พยายามให้บริสุทธิ์มากที่สุดละกันเนาะอย่างน้อยมันเป็นเกราะคุ้มกันป้องกันให้เราไม่ไปละเมิดไม่ไปสร้างกรรม แล้วการที่เราหยุดสร้างกรรมที่ไม่ดีนะครับ มันก็ถือว่าเราได้กุศลได้เป็นการทำบุญไปในตัวด้วยนะครับส่วนถ้าใครที่ทำบุญในด้านอื่นการทำทานนั่งสมาธิสวดมนต์ได้เสริมเข้าไปด้วย มันจะยิ่งทำให้คุณดีขึ้นมากๆชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับอย่างน้อยจิตใจคุณอย่างน้อยปัญญาของคุณมันจะเริ่มเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นคุณจะมองโลก ต่างไปจากเดิมนะโอเคยืดยาวนะครับในการเกริ่นในการกล่าวสวัสดีในช่วงของปีใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าทั้งสิบสองลัคนาราศีปีสองพันหกสิบสี่โทนเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับสิ่งใดที่จะต้องพึงระวังสิ่งใดที่อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นกำลังใจเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยโอเคเจอกันครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์นะครับในภาพรวมของปีสองห้าหกสี่ ดวงชะตาชีวิตนะครับในด้านต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะ เอ่อไม่ว่าคำพยากรณ์จะออกมาในแนวไหนนะครับอาจจะเป็นด้านร้ายที่คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจก็ตามแต่ ไม่ต้องกังวลนะครับเราฟังเพื่อรู้รู้เพื่อปรับเพื่อรับมือนะครับเพื่อแก้ไขตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นะจะได้อยู่รอดได้อย่างสบายใจที่สุดนะครับเปิดมาครับไพ่ชาวลัคนาราศีธนูประจำปีจะไพ่แสดง ถึงเจ้าชะตาได้มาเป็นเก้าดาบนะครับ สภาวะที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของความเครียดวิตกกังวลนะครับความคิดหรืออะไรก็ตามแต่สารตะมีหลายเรื่องให้คิด เป็นกังวลนะครับอาจจะส่งผลถึงว่าในช่วงปีนี้อาจคุณอาจจะทำงานดึกมากเกินไปก็ได้นะพักผ่อนไม่เพียงพอภาวะเครียดสะสมนะครับอันนี้ให้ระวังสุขภาพด้วยนะชาวลัคนาราศีธนูซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าบอกทั้งปีแหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จักการปล่อยวางรู้จักการรีแลกซ์การ ให้กำลังใจตัวเองนะครับอย่าเครียดอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปไพ่ตัวนี้มันก็จะส่งผลให้ตัวคุณน่ะมีความเบาบางลงมากยิ่งขึ้นนะแต่มันอดไม่ได้หรอกในการที่เราจะคิด ในช่วงของต้นปีครับไพ่ The Tower ปรากฏเข้ามาก็ต้องบอกว่าเร็วๆนี้ในช่วงต้นปีเนาะ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นะครับสิ่งไม่คาดฝันอาจจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ได้นะครับในนี้ไม่ระบุไว้แต่ให้รู้ว่าในช่วงต้นปีสิ่งที่ไม่คาดฝันอุบัติจะอุบัติขึ้นโดยรวดเร็วโดยฉับพลันนะครับแล้วก็พอดูในภาพรวมแล้วเนี่ยนะผมมีความรู้สึกว่า มันเรื่องของการงานนะครับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศี ธนูเนี่ยอาจจะไพ่ The Lover นะครับถ้าใครที่ทำงานนะครับเกี่ยวกับ การค้าขายนะครับ อาชีพอิสระก็ได้ ฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับ หรือเป็นการเป็นนายหน้า การเป็นตัวแทนอะไรแบบนี้นะครับ หรือการคำหรืองานที่ต้องใช้เรื่องของการประชาสัมพันธ์ คำพูด พิธีกร อันเนี้ยจะถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเหมาะมากสำหรับปีนี้ แต่ถ้าเป็นงานอื่นๆนะครับ เอ่อผมเห็น ถึง อิทธิพลแฝงของ The Day เข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับ หกบวกสี่บวกสิบ เอ้ยหกบวกสี่บวกสามเป็นสิบสามใน The Day เข้ามา เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ทำที่คุณสามารถทำเงินได้เป็นแหล่งเงินของคุณทำมาหากินของคุณมันมีเหตุที่จะต้องสูญเสียต้องมีการพลัดพรากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าพูดแบบมั่วๆเลยนะผมเข้าใจว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงต้นปีอาจจะได้รับทราบข่าวเกี่ยวกับการปลด อะไรบางอย่างออกในบริษัทของคุณบริษัทคุณอาจจะไปต่อไม่ได้ต้องให้คุณออกหรืออาจจะอาจจะล่มไปทั้งบริษัทเลยก็ได้ก็ไม่รู้นะครับหรือบางคนบางท่านที่ทำงานเป็นอาชีพอิสระอยู่แล้วก็ดีค้าขายอยู่แล้วก็ดี ไอ้ของที่เคยขายมานานมันขายได้นะแต่พอในช่วงต้นปีนี้มันเกิดสภาวะอะไรบางอย่างกลายเป็นว่าของสิ่งนั้นน่ะขายต่อไปอีกไม่ได้แล้วคุณจะต้องเปลี่ยนงานใหม่ขายลักษณะ product แบบใหม่หมดเลยนะครับต้องไปเรียนรู้ใหม่เพิ่มเติมใหม่แล้วถ้าเป็นเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ที่เป็น The Lover อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คำพูดนายหน้าค้าขายอะไรแบบนี้ครับจะค่อนข้างเหมาะกับคุณมากในปีนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะนี่คือเรื่องของการงานนะครับเรื่องเงินเนี่ยบอกเมื่อกี้ไปแล้วว่ามันมีผลของ The อ่า The Death แฝงเข้ามาหนึ่ง มีเหตุนะครับก็ต้องบอกว่าอ่ะพูดขอเตือนเรื่องร้ายก่อนเรื่องร้ายคือว่าในปีนี้นะวัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียเงินไปจำนวนเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุสุขภาพอะไรก็ตามแต่ถ้าใครยังไม่มีประกันถ้ายังทำได้ทำนะครับเพราะว่าถ้าถึงเวลาคุณเป็นแล้วคุณเป็นโรคแล้วมาทำประกันทีหลังมาทำไม่ได้อันนี้เตือนไว้ก่อนเนาะอย่างน้อยเพิ่มความคุ้มครองให้ตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่หนึ่ง สิ่งที่สองนะครับมีเกณฑ์เหมือนกันที่คุณเองอาจจะได้รับ มรดกหรือเงินก้อนโตก้อนใหญ่จากการสูญเสียการพลัดพรากจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับก็คือพอดีโทรศัพท์ของพ่อหมอ overheat นะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องของการเงินจะต้องได้จากการที่เราสูญเสียคนใกล้ตัวคนเป็นที่รักซะทีเดียวนะครับแต่มันก็มีคำว่าพลัดพรากเนาะพลัดพรากนี้นะครับก็อธิบายเพิ่มเติมว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ถ้าการอยู่ที่เดิมๆของเราอ่ะการทำมาหากินของเรามาติดขัดมันเป็นไปไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเนี้ย มันก็ต้องให้เราเขาว่าว่าเหมือนกับการไปกำเนิดการเริ่มต้นใหม่ก็คือการพลัดพรากจากที่เดิมๆจากลาสิ่งจุดเดิมๆครับไปเริ่มต้นใหม่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศซึ่งก็อาจจะทำให้คุณนะครับได้ ได้ผลกำไรได้เงินทองได้เงี้ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว มันก็เหมือนกับว่าเราเราเป็นการแก้เกมแก้เคล็ดนะครับ อย่างจะมีการแก้เคล็ดอันนึงที่ผมได้ยินมาเนาะนะครับ แล้วบางท่านก็อาจจะใช้อยู่ก็ได้บอกว่าถ้าในปีไหนก็ตามแต่ที่เหมือนกับว่าต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายนะครับ นอกจากจะเป็นการถวายทำบุญโลงศพแล้วเนี่ยก็อีกอันนึงก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำบุญขูดหินปูนนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการเหมือนกับเสียเลือดเสียเนื้ออะไรไปด้วยแบบนั้น แล้วเราก็แบบไปขัดหินปูนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็แล้วแต่ความเชื่อมันเป็นแบบนั้น ก็เป็นการก็เหมือนกับว่าให้ให้คำทำนายมันได้ มันได้เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บ อย่างน้อยอ่ะเราตั้งใจทำดีกว่าเขาทำเราใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ก็ลองดูถ้าการทำงานหากินแบบเดิมๆมันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณ ลองเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนย้ายที่ย้ายถิ่นดูครับ แล้วก็ไปทำงานต่างที่ต่างแดน อาจจะทำให้มันตอบโจทย์ชีวิตคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู ดูที่ไพ่ตำแหน่งนี้นะครับ The Lover ก็ต้องบอกได้ว่าในช่วงปีนี้สถานการณ์ความรักของคุณถือว่าดีมากๆนะครับ มีผู้คนจากหลากหน้าหลายตาเลยแหละมาให้คุณได้รู้จักพูดคุยนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยคุณจะเจอคนที่ใช่นะครับ ผมไม่ขอใช้คำว่าคู่แท้ แต่ขอใช้คำว่าคนที่มีบุญและกรรมสัมพันธ์กันอย่างยิ่งยวด นะครับก็คือคุณจะได้เจอแล้วก็ได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีมากๆเลยนะครับ อาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบเจอปุ๊บปีนี้แต่งงานยังไม่ใช่นะ แต่ว่าความรักมันจะเต็มเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ ความปิติยินดีในเรื่องของความรักอะไรแบบนั้น คุณอาจจะได้เจอความรักใน เอ่อ เขาเรียกว่าในความหมายใหม่ ของความรัก ความหมายความรักที่คุณเคยเจออาจจะเป็นความหมายหนึ่ง แต่อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งความหมายที่คุณจะได้พบเจอกับคนคนนี้ในปีนี้นะครับ น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือ อันนี้เป็นตำแหน่งของคู่ของคนรัก แล้วก็ได้มาเป็นไพ่ The Lover ซึ่ง มันเป็นไพ่ตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุน เพราะฉะนั้นต้องบอกได้ว่าคนที่คุณเจอคุณจะรู้ได้ทันทีว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ เพราะเขาถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ มันจะตรงสเปคทุกอย่างกับที่คุณตามหาเลย ก็คือคนชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นคนหรือหรือลักษณะของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่ มีไหวพริบ ดี แก้ไขสถานการณ์เก่ง พูดจาดีเจรจาเก่งนะครับ พูดจาลื่นไหล แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนคู่เนาะ คนหนึ่งคนหนึ่งเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นคนไบโพล่านะ เดี๋ยวก็ขยัน เดี๋ยวก็ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันหาความความเสถียรในตัวเขาไม่ค่อยได้ อันนี้คือข้อเสียของเขา แต่ถ้าเขาคิดจะทำนะ ขยันขึ้นมา อุ้ยขยันสุดๆเลยแหละ แต่ถ้าขี้เกียจก็คืออย่าอย่าลากไป ลากไปก็เท่านั้นนะครับ คนลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีความฉลาดอยู่แล้ว ฉลาดในเรื่องของตัวเนื้อหา เอาง่ายๆว่าถ้าถ้าตีง่ายๆ ถ้าเป็นเรื่องวิชาการ ชาวลัคนาราศีธนูจะเก่งเป็นที่หนึ่ง เป็นคนที่ความรู้แน่น แต่ การพูดจาการนำเสนอ มันจะไม่ได้โดดเด่นเป็นคนที่นำเสนอได้พูดได้แต่ไม่ได้ทำให้มันน่าดึงดูด เวลาคนฟังเขารู้สึกว่ามันก็เหมือนเหมือนฟังครูพูดอะไรแบบนั้นนะครับแต่ ถ้าเป็นคนมิถุนมิถุนเขาก็เป็นคนเก่งนะแต่เขาเก่งในการที่พลิกแพลงนะครับในการที่จะใช้ ไหวพริบของเขาในการนำเสนอเพราะฉะนั้นเวลาที่สองคนนี้มันเหมาะกันเพราะว่าอะไรคุณเป็น backup ด้านข้อมูลให้กับเขานำเสนอให้กับเขานั่นนู่นนี่ติวให้เขาแล้วเขาเป็นคนไปนำเสนอหนอหน้าชั้นอย่างเงี้ยมันทำงานร่วมกันแล้วมันสมพงษ์กันมากๆเขาเป็นคนที่ดึงดูดเก่งโน้มน้าวใจคนได้ทำให้เขาอ่ะ นำสิ่งที่คุณมีเนี่ยไปนำเสนอได้อย่างครบถ้วนแล้วก็น่าสนใจด้วยมันจึงเป็นคู่ที่สมพงษ์เช่นเดียวกันสิ่งนี้ที่จะบอกก็คือว่านี่แหละครับ คือลักษณะของคู่ครองของคุณถ้าไม่ใช่ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีลักษณะประมาณแบบนี้หรือทำงานเป็นเรื่องของพวกค้าขายก็ได้เป็นนายหน้าเป็นตัวแทน เอ่อเป็นพิธีกรประชาสัมพันธ์ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อสื่อสารทูตอะไรก็ตามแต่ว่ากันไปแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของความรักดีดีมากๆอิจฉาเลยนะครับถึงเรื่องไหนจะไม่ค่อยนั่นแต่ว่าความรักดีในภาพรวมก็ก็เป็นกำลังใจได้เนาะนะครับ คำแนะนำครับสำหรับปีนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนได้มาเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินดาบแล้วก็เป็นสองดาบสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า อะไรก็ตามแต่ที่คุณคาดหวัง คาดหวังนะครับมันกำลังจะเข้ามานะแต่ว่าในช่วงเวลาปีนี้เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างซึ่งอาจจะเข้ามาไม่ถึงหรือเข้ามาก็เข้ามาไม่เต็มเลยก็ตามแต่นะครับให้อดทนให้ใจรอสิ่งดีๆมันมีอยู่แล้วมันรอจ่อเคาะหน้าประตูคุณอยู่เพียงแค่เขายังไม่เขายังไม่เคาะประตูมาหาเท่านั้นเองนะครับแต่มันมาแน่นอนนะด้วยปัจจัยภายนอก ด้วยปัจจัยภายนอกเอาง่ายๆว่าบุญบารมีอะไรก็ตามแต่ที่สะสมไว้ปีนี้มาแต่ปัจจัยภายนอกบางอย่างมันยังไม่ใช่เวลาที่ดีนักที่สิ่งสิ่งนั้นจะมาถึงคุณได้อย่างเต็มที่อดทนใจเย็นรอนะครับ Knight of Swords เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่านอกจากจะชะลอการตัดสินใจการกระทำคำพูดไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งคุณต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่คุณเจอต้นตอมาจากอะไรไม่ใช่ว่าเห็นปัญหานี้เกิดขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำไปตาม pattern เดิมๆที่คุณเคยแก้ไขปีนี้มันไม่ work นะครับปัจจัยบางอย่างมันแปรเปลี่ยนไปมันอาจจะ work ในขั้นแรกๆแต่หลังๆปุ๊บมันแก้ปัญหาได้ไม่จบเพราะฉะนั้น หมั่นมาศึกษาทบทวนค้นให้ลึกถึงปัญหาต้นตอปัญหาจริงแล้วแก้ไขด้วยวิธีใหม่ๆจะดียิ่งกว่า สองดาบเช่นเดียวกันครับเรื่องของการคิดการพูดการตัดสินใจอะไรก็ตามแต่นะให้นึกไว้ว่ามันมีแค่คุ้มตัวนะครับคุ้มทุนกับขาดทุน อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกตัดสินใจดีๆ ถ้าเลือกไปแล้วเลือกผิดก็ต้องมานั่งแก้ไขกันทีหลังมันก็เหนื่อยเนาะไม่อยากจะแก้ไขเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีนะครับการตัดสินใจเรื่องของคำพูดเอกสารอะไรด้วยนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่มองเห็นเพิ่มเติม ปัจจัยภายนอกอ่ะ อันนี้คือปัจจัยภายนอก มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนายหน้าการเป็นที่ปรึกษา เอ่อ ผมก็ขอ เพิ่มเติมว่าถ้าถ้าเราจะต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร ถ้าถ้าเราทำเกี่ยวกับงานนายหน้าได้ ปีนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเราต้องแบบก็ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจำยอมเขาเรียกว่าอะไรจำจำยอมเพื่อที่จะเขาเรียกว่าบอกไม่ถูกอ่ะ คือถ้าคุณเป็นนายหน้าอย่างถูกต้อง เป็นตัวแทนอย่างถูกต้องอะไรก็ตามแต่ หรือได้รับสิทธิชอบธรรมนั้นดีครับ แต่ถ้าคุณถูกสมยอมสมอ้างหรืออะไรก็ตามแต่หรือ คุณไปเป็นพยานเท็จอะไรอย่างเงี้ย เป็นสมรู้ร่วมคิดในทางที่ไม่ดีอะครับ อ่า อันเนี้ยจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่เงินเนาะ มันเกี่ยวกับเงินน่ะ คุณอาจจะแบบ อ่ะ โอเค ฉันยอมตบปากแล้วคันเป็นพยานให้ แต่ว่าเป็นพยานเท็จทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ สุดท้ายเขาสืบพยานมาอะไรก็ตามแต่ปุ๊บ อ้าว คุณไม่ใช่พยานที่แท้จริงนี่ ถูกเรียกข้อเรียกเรียกค่าเสียหายคืนนะครับ มันมี The Death ตรงนี้มาเกี่ยวข้องด้วยนะ อ่า เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีเหตุการณ์คล้ายๆกับขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่าโลภ อย่าโลภ เรื่องของคำแนะนำเรื่องของความรักครับ อ่า เพิ่มเติมขึ้นมานะ Healing Family Issue นะครับ ก็ต้องบอกว่า อ่า บางทีบางครั้งถ้าคุณรู้ว่า เอ้ย สิ่งที่คุณเป็นณปัจจุบันนะครับ ทุกครั้งที่คุณมีความรัก มันความรักคุณมักจะจบด้วยเหตุผลแบบนี้แบบนี้เนี่ย บางทีบางครั้งคุณมองไม่ออกหรอกว่ามันเพราะอะไร แต่ให้คุณมองย้อนกลับไปครับ คุณอาจจะเคยมีปมอะไรบางอย่างที่ เอ่อ มีข้อผิดใจกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เลี้ยงดูคุณมา แล้วคุณก็เก็บปมนั้นฝังใจไว้อะไรแบบนี้ ไอ้สิ่งตรงนี้ที่ไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณไปเคลียร์ซะก่อน เคลียร์ให้มันโล่งซะก่อน แก้ไขปัญหารู้จุดก่อนนะ ทำให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วพอทำได้เมื่อไหร่เสร็จปุ๊บ ความรักที่ดีมันก็จริงๆความรักดีๆมันเข้ามาเสมอแหละ แต่เพียงแค่ว่าคุณมีปมอะไรบางอย่างคุณมองไม่เห็น แล้วคุณก็ ทำตามนั้นปกป้องตัวเองตามปมนั้นไป แล้วก็กลายเป็นว่ามันทำให้ความรักมันมันล่มจม
ไพ่ใบถัดมานะครับก็ reconciliation นะครับ ก็ต้องบอกว่า มันเป็นการเหมือนกับการให้อภัยหรือการของง้อขอคืนดีนะครับ เมื่อ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเออ ปมที่เราเคยมีอยู่ในใจของเรานะครับมันเป็นยังไงบ้างเราก็ทำได้โดยการให้อภัย แล้วก็พยายามเข้าใจว่าไอ้ปมนั้นน่ะมันทำให้ชีวิตเรามันประสบพบเจออะไรยังไงบ้างเราก็อย่าไปโกรธอย่าไปอาฆาตอะไรครับกับสิ่งที่เขาเองก็ไม่ตั้งใจทำหรอกเขาเองก็เพียงแค่ปกป้องตัวเองเท่านั้นแต่ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับเราก็ถ้ามันไม่ดีเราก็อย่าไปเดินตามในรอยของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง ใครสักคนหนึ่งในอดีตในในไพ่บอกนะครับใครสักคนในอดีตกำลังจะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของตัวคุณกลับมาเพื่อง้อเพื่อขอคืนดีเพื่อปรับความเข้าใจกันนะครับอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะปรับความเข้าใจกับตัวคุณเองเข้าใจสมัยในเรื่องของความรักนะครับ Pay attention to the red flag นะครับ มีสัญญาณบางอย่างมาคอยเตือนคุณอยู่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อคุณรู้ว่าเออเราเคยก้าวพลาดเมื่ออย่างไรนะครับเราให้อภัยเราปรับแก้ได้แล้วอย่างน้อยมันทำให้เราตระหนักรู้ว่าเออถ้าสัญญาณแบบนี้มาอีกนะครับเราจะมีการตัดสินใจอย่างไรเรารู้แล้วว่า ตัดสินใจแบบนั้นมัน เป็นอย่างไรบ้าง consequence ที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกซ้ำๆเหมือนกันแต่ว่าเราเริ่มชะลอการตัดสินใจให้มันช้าลงให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของความรักอ่าก็ ไหนๆคนดีๆมันเข้ามาแล้วอ่ะคุณคนที่มันถูกสเปคถูกชะตาถูกใจถูกทุกอย่างของคุณ ยิ่งมันไม่แปลกที่คนที่ยิ่งรู้สึกว่าถูกชะตาถูกใจเรายิ่งคาดหวังเขาสูงแล้วเราเองก็กลัวว่าเขาจะทำให้เราผิดหวังไม่แปลกครับทุกคนเป็นแต่เพียงแค่ว่าเราชะลอการตัดสินใจอย่าไปตัดสินเขาจากสิ่งที่คล้ายคลึงกับสิ่งเดิมๆที่เราเคยประสบพบเหตุมา ครั้งนี้มันมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนจากตัวจากความคิดจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของตัวคุณก่อนนะโอเคครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับต้องบอกว่าการทำคลิปนี้นะฮะโอฮีไปหลายรอบมากโทรศัพท์ผม <laughs> ครับแต่ไงก็ตามแต่นะถ้าชอบไงฝากกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็แชร์ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสนใจดูก็ดูได้นะครับข้อมูลการติดต่ออยู่ใน description ด้านล่างโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ เขามักจะบอกกันว่าของดีมักเก็บไว้ท้ายสุดใช่ไหมครับอืมวันนี้หมอปันก็เลยมีกิจกรรมพิเศษนะครับในช่วงท้ายคลิปสำหรับใครที่ดูอยู่ดูจนจบนะครับก็รับร่วมสนุกกันละกันนะร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับกิจกรรมที่ว่าครับกิจกรรมสามสามหกนะครับสามสามหกคืออะไรไม่ได้ใบหวยนะครับไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าผมเองนะครับหมอปันตั้งใจที่จะตอบคำถามฟรี ให้ทั้งหมดจำนวนรวมหนึ่งร้อยแปดคำถามครับในช่วงของปีใหม่นะครับช่วงรับกิจกรรมก็คือภายในเดือนมกราคมนี้นะครับไม่ว่าท่านจะแอดมาเมื่อไหร่ก็ตามแต่ในเดือนมกราคมท่านได้สิทธินั้นนะครับ ท่านละสามคำถามนะครับจำนวนทั้งหมดสามสิบหกคนผู้โชคดีนะครับจึงเป็นที่มาคำว่าสามสามหก นะฮะ วิธีการนะครับก็อยากจะให้แอดมาตามไลน์แอดที่ปรากฏนะครับหรือถ้าใครมองไม่เห็นไม่แน่ใจนะครับดูใน description ด้านล่างได้นะครับไอตัวท้ายมันเป็นตัว O นะไม่ใช่เลขศูนย์นะครับถ้าใส่เลขศูนย์ไปจะแอดไม่ถึงนะครับแอดมาเสร็จปุ๊บครับพิมพ์บอกผมนิดนึงว่าร่วมกิจกรรมสามสามหกนะครับเมื่อพิมพ์บอกเสร็จปุ๊บนะครับผมรบกวนให้ท่านพิมพ์ชื่อนะครับจะเป็นชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้นะครับขอวันเกิดครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็อายุเต็มนะครับอายุเต็มอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการที่ใช้สำหรับการตั้งจิตนะครับในการถามคำถามให้กับทุกท่านนะฮะแล้วก็คำถามสามคำถามครับคำถามปลายปิดนะ ยกตัวอย่างนะครับเอ่องานที่สมัครไว้กับบริษัท B นะครับในสองเดือนนี้จะ
จะจะจะได้งานไหมนะครับนี่คำถามปลายปิดนะครับหรืออีกในเชิงหนึ่งก็คือว่า เอ่อระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับนาย D D Dog นะฮะอ่าในสองเดือนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามปลายปิดไม่ขอสงวนสิทธิ์นะครับใครที่ถามมาคำถามเชิงซ้อนอย่างเช่นว่า เออถ้าเราคบกับเขาจะดีไหมแล้วถ้าคบกันจะเป็นอย่างไรอันนี้เขาเรียกคำถามเชิงซ้อนนะครับขออนุญาตให้ท่านตั้งคำถามใหม่นะครับขอเป็นคำถามเดียวชี้ชัดจับประเด็นนะครับแล้วก็โฟกัสให้ถูกจุด นะครับอ่าเพราะว่าในการที่ผมตอบคำถามหนึ่งครั้งถ้าใครที่เคยเอ่อเคยใช้บริการกับผมจะรู้ว่าผมเองไม่ได้ตอบคำถามสั้นๆแบบใช่หรือไม่ใช่ผมจะตอบยืดยาวมากนะครับก็จะใช้เวลาอยู่พอสมควรในการตอบคำถามหนึ่งท่านหนึ่งคำถามเลยเหมือนกันค่อนข้างละเอียดนะครับอ่าใครที่มาถึงท้ายคลิปนี้นะครับก็แอดมาได้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าร่วมกิจกรรมสามสามหกนะครับสามคำถามสามสิบหกท่านแต่ถ้าหากว่ามันเกินสามสิบหกท่านนะครับท่านที่สามสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับผมก็ยังตอบคำถามให้ฟรีนะแต่ว่าขอเป็นแค่หนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นกติกาอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับอ่าภายในเดือนมกราคมนี้นะครับแล้วก็เมื่อผมได้รับคำถามเสร็จปุ๊บไม่น่าเกินสามวันครับในการที่จะตอบคำถามให้ครบของทุกท่านโอเคนะครับลากันไปก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ channel ของผมนะครับอันนี้เป็นการดูดวงฟรีนะครับแต่ถ้าใครที่เอ่อ เมื่อฟังคำพยากรณ์แล้วนะครับรู้สึกถูกใจถูกชะตาอยากร่วมบุญนะครับก็พูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับผมเองก็จะนำเงินที่ท่านบริจาคมานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเอ่ออาจไม่ได้บังคับนะครับอาจจะเป็นสิบ ยี่สิบ บาทห้าบาทอะไรก็ตามแต่แล้วแต่ท่านแล้วแต่ศรัทธาของท่านถ้ารู้สึกว่าอยากร่วมบุญกับตัวผมนะครับผมก็จะนำเงินตรงส่วนนี้ เอ่อไปซื้อสังฆทานเล็กๆบ้างถวายของบ้างที่วัดบ้างหรือถ้าประจวบเหมาะที่ผมได้ไปเที่ยวตามที่อื่นๆเนี่ยก็อาจจะนำเงินตรงส่วนนี้ครับไปทำบุญไปหยอดตู้ไปอะไรก็ตามแต่ซึ่งถ้ามีมานะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีการประชาสัมพันธ์การแจ้งการทำบุญใน ไลน์ แอดอีกครั้งหนึ่งว่า เงินจากกิจกรรมนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างไรนะครับได้นำไปใช้อะไรยังไงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญร่วมกันนะครับอ่าถ้ามีอะไรที่เรานะครับคุณและผมสามารถช่วยเหลือกันได้ในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรกันอีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปพยากรณ์ชีวิตของทุกท่านทุกลัคนาราศีสิบสองราศีในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ